คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะผู้ที่มีปัญหาทางด้านการเงิน น้องๆ หนูๆ ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเจ็ดจะย่องคนนี้คนดีและคนเดิมกันนั่นเองนะครับ ก็เรามาอยู่ในหน้าเกมมาจองหนึ่งนะของค่าย PG นะครับ ในรอบเที่ยงนะ ผมมาในกูรักในรอบเที่ยง วกกลับมาเล่นลูกรักอีกแล้วนะครับ เพราะว่าเมื่อวานโดนไดโนเสาร์ไปนะ พร้อมกับหวย ตอนแรกว่าตอนเย็นจะมาเล่นอีก แต่เจอหวยเข้าไปนะ ถูกนะครับ ถูกแต่ไม่พอค่าหวยนะ มาก่อนเล่นดูในกลุ่มก่อน นี่นะครับเขาก็ไปจัดกันมานะ บอกไว้ก่อนนะ ย้ำตลอดนะครับ ไม่100%นะ มีทั้งได้ทั้งเสียนั่นแหละ นี่นะครับในกลุ่มนี่ <laughs> บาทนึง แต่ก็คนอื่นก็โบ๊ะบ้านะ มันอยู่ที่ดวงเราด้วยนะครับ บางทีเราอาจจะโบ๊ะบ้าคนอื่นก็อาจจะเกลือนะ หรือว่าคนอื่นโบ๊ะบ้าเราอาจจะเกลือนะครับ คุณจ้างมันเตอร์แจ้งเข้ามาก็คือเที่ยงถึงบ่าย 2 ค่าย PG กับ joker อย่างละ 4 เกม อ่ะ มาเล่นมาจองก่อนละกันนะ เผื่อว่าลูกรักของเราจะไม่ทรยศ ไปครับผม ลุย อ่ะ มาทุน 1,000 1,000 จัดไปเลยเบ็ดยี่นะครับ
Okay.
ขอไม่เยอะ <laughs> ขอไม่เยอะเลย โอ้โห เมื่อวานก็เป็นวันแรกของเดือนนะ เสียไป ขอแบบนิดหน่อยให้มันเอาเลิกเอาชัยหน่อยแล้วกันนะครับ ถ้ามันให้อะนะ ไงดีเพื่อน โอ้โห 2 บาท สักหน่อย เข้าฟรีเลย <laughs> หรือจะเร็วไป โอเคมีวาย โอ้ไม่มีต่อนะครับ มาเทอร์โบ อุ๊ยสี่เหลี่ยม มาดี80ต่อไหม 2 ขีดได้ โอเค 90จัดมา 10 ที 2 จุด โอ้เงียบมาก หมุน10ทีได้2ทีเองเหรอ5จุด มา30หมุน
Okay.
โอ้โห สักหน่อยเหอะ ถ้าจะเสียก็แบบขอให้มันสมศักดิ์ศรีหน่อย ยังไง โอเค24 บาท อุ้ยไอเชีย scatter ตกใจหมดเลย เฮ้ย โอ้โห อึ๊บ มาดิวะ โอ้โห เชี่ยจริง โอเคมีไว้ อุ้ย ไอตัวเขียว180โอ้โห ยังฟื้นคืนชีพได้อยู่ มา16 บาทเหรอ ขอเถอะ โอ้ยโอ้เชี่ยจุด480เอาดิ โอ้ย492
ว้าว
โอ้โหฟื้นของจริงมา30ทีดิ กำไร500ก็ได้อะนะ ยังไง2ขีดได้ ดู ฟรีไม่ลงเลยเหรอ12 บาทอุ้ยมาแล้วมาโอ้โหหยุดทันด้วย มา ขอเหอะกำไรนิดหน่อยก็เอานะ เพื่อเป็นสิริมงคลหน่อยเดือนนี้5จุดมาเหอะสวย มีวายต่อด้วยต่อด้วย โอ้โหไม่ต่อ มีวายอยู่ ตัวจีนได้52 บาท ไม่เป็นไรดีกว่าไม่ได้ มีวายตัวจีนได้แน่นอน2ขีดด้วย จีนแดงมา สวย2จุด2ขีดเอาดี เริ่มดี ไม่น่าทัก204 โอเคมีไว้จีนแดง อย่างนั้น สี่เหลี่ยมมะสี่เหลี่ยม 188นะ มาขออีก500ขอร้อง กำไร500ก็พอใจแล้วนะ
Okay.
เอาดี อุ้ย672อ่ะ โอ้ย ไอ้เขียว360มาต่อเชี่ย820มาดี ของดี2020ขึ้น3,000ได้อ่ะ ไม้นี้พอ อย่าเพิ่งโลภอย่าเพิ่งโลภ นะ เราต้องมักน้อยไว้ก่อน โอเค148รวมที่ 2,704 บาทนะครับ
ว้าว
โอเค ไม่เอาไม่ต่อไม่ต่อไม่ต่อแล้วนะครับไม่ปฏิเสธด้วยนะ เอาแค่นี้แหละพอแล้วนะรอบนี้ รอบแรกของวันนะผมมาเล่นนะครับก็ ไม่เอาดีกว่าไม่ต่อนะครับโอเคเอาทุนมาพันตอนนี้มี 3,200 ก็กำไร 2,200 พอแล้วครับ ถือว่าได้ค่าหวยคืนละเมื่อวานนะ อ่ะก่อนจากเหมือนเดิมผมฝากกลุ่มไว้หน่อยสำหรับเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็หากเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาดูแล้วผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า
我是要快点上啥子？
สวัสดีครับ